สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิไลวรรณแสนใจค่ะ
จ้ะรับงานอะไรไปทำคะ
พับดาวค่ะ
ใช้เวลาในการทำเท่าไหร่คะ
3-4 วันค่ะ
จ้ะวันนี้รับเงินจำนวนเท่าไหร่คะ
142 บาทค่ะ
ส่งงานครั้งที่เท่าไหร่นะคะ
ส่งครั้งที่ 11 แล้วค่ะ
รวมรับเงินจากร้านโพธิ์ทองทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 1,500 บาทค่ะ
ค่ะท่านทราบโฆษณาของทางร้านโพธิ์ทองจากที่ใดคะ
จากเว็บไซต์ค่ะ
ก่อนที่ท่านจะมาทำท่านมีความรู้หรือเคยทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนบ้างหรือไม่
เคยค่ะ
ค่ะและมีความรู้สึกเกี่ยวกับการรับงานไปทำที่บ้านเพื่อทำเป็นรายได้เสริมอย่างไรคะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็สร้างรายได้เสริมจากงานประจำด้วยค่ะ
ก่อนที่ท่านจะมาทำกับร้านโพธิ์ทองท่านเคยได้ยินคำแนะนำหรือตำหนิเกี่ยวกับร้านโพธิ์ทองหรือไม่แล้วแนะนำหรือตำหนิว่าอย่างไรรบกวนอธิบายหน่อยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ท่านคิดว่างานที่ท่านรับไปทำจากร้านโพธิ์ทองนั้นมีความยากง่ายอย่างไรช่วยอธิบายและท่านคิดอย่างไรกับการที่คนทำงานทำไม่ได้ทำแล้วต้องแก้งานหรือทำแล้วงานไม่ผ่านคะ
งานฝีมือนะคะเป็นงานที่ไม่ยากถ้าเราเลือกเกี่ยวกับตัวเองอะค่ะคือความถนัดของตัวเอง แล้วก็เวลาว่างที่เราจะใช้ในการทำค่ะ
หลังจากท่านรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วจะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่อย่างไรคะ
แนะนำค่ะ
จ้ะสุดท้ายนี้รบกวนแนะนำให้กับผู้ที่สนใจ ในการหารายได้เสริมกับร้านโพธิ์ทองเพื่อรับงานไปทำที่บ้านว่าทำอย่างไรจึงจะได้เงินพร้อมวิธีคิดและการทำงานค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจทำงานรับงานพิเศษไปทำที่บ้านเนี่ยนะคะ คือฉันทำงานประจำอยู่แล้วก็มีเวลาว่างก็คือ รับงานไปทำเพื่อสร้างรายได้เสริมจากงานประจำแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ค่ะ
ทางร้านโพธิ์ทองขอขอบคุณในการสัมภาษณ์ครั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการหารายได้เสริมนะคะเดี๋ยวรับค่าแรงเลยค่ะ คุณป้าค่ะรบกวนจ่ายค่าแรงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรับค่าแรงนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ